คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ยังอยู่กันต่อกับไวกิ้งคุณผู้ชม เกมดีเกมเดิม Vikings Unleashed ยังไม่เข็ดว่ะ วันนี้เอางบมาที่ 2,000 คุณผู้ชม ไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่เลยว่ะช่วงเนี้ย เอาไงดีอะ คือปกติเราเปิด 10 บาทบ่อยนะ วันนี้ขอ 20 แล้วกันคุณผู้ชม เล่น safe safe ไป 500 ไป ไม้แรก น่าจะแดงนะ แต่ถ้าไม่แดงขอ7คูณ3แล้วกันนะ จะได้เล่นหรือเปล่า มันก็ไม่น่ายากขนาดนั้นนะ เอ้ย สวยงาม ไป ลุยเบาๆไปก่อนนะ อย่างเชิงไปก่อน ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมนะจ๊ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชมจะกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะกับไม้แรกคุณผู้ชม เพราะรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่น่าจะแตกไม้แรกได้ อุ๊ยไวกิ้ง3ตัวอยู่นะ600ได้ค่า free spin คืนมาเลยอะ สวยสวยสวย อุ๊ย ไหลอยู่นะทำไปเล่นไป หมุนสุดท้ายแล้วว่ะอย่างเร็ว มันหมุนเผื่อยากอ่ะคุณผู้ชม ก็เลย7คูณ3น่าจะ safe สุดแล้วไง จริงๆก็อยากจะหมุนเผื่อนะ อุ๊ยออกมาถือว่าใช้ได้เลยนะ ลงทุนไป500ได้กลับคืนมา 1,000 ว่ะ อีกสักไม้แล้วกัน ไม้นี้น่าจะแดงชัวร์ๆนะ น่าจะชัวร์ๆละอันเนี้ย ไอตัวหมุนนี่ไม่เท่าไหร่ไงตัวคูณนี่แหละคือปัญหา มันจะชอบแดงตัวคูณไง นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยตามที่กูคิดไว้เป๊ะ บูชายันไป1ไม้ฮะ โอ้โห สองไม้ฮะ ไม้นี้ต้องได้แล้วแหละ ต้องได้แล้วแหละ ให้กูไม้แรกหลังจากนั้นแดงยับยับ มา 1,800 หมุนน่าจะหมุนง่ายกว่าว่ะ ถ้าไม้นี้แดงกูหมดคำสีว่าวอ่ะ สวยงาม ถ้าแดงสี่ไม้ติดนี่มันท้ออยู่นะคุณผู้ชมทำไปเล่นไป ต่อให้เอาทุนมาไม่เยอะก็เหอะแต่มันก็ท้อนะ 5ว่ะ 6ต้องมาแล้ว เอา8พอแล้วกัน8พอ ไป8 9 10อีก2ทีคูณ10ว่ะ ไม่น่ายากเท่าไหร่ โอ้ย10เลยอ่ะ สวยงามฮะ โอ้ไวกิ้งช่องแรกไม่น่ามีหรอก ไม่มีว่ะ โอ้เหลือทุนอยู่ เหลือทุนอยู่600เหรอ เชี่ย ไม้นี้ต้องแตกเท่านั้นนะ ถ้าไม่แตกนี่ลำบากเลยอ่ะ ต้องลงไปซื้อฟีเจอร์ราคา500เลยอ่ะ ซึ่งน่าจะยาก ค้อนมา ได้เชื่อมนะโอ้แต่เป็น A ไม่เคยได้ไวกิ้งเลยอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ อุ้ยไหล10ต่อก็ได้นะ ช่องแรกอ่ะ ไม่ได้ 1,800 สามหมุนสุดท้ายเป็นคิวมาตรงนี้แล้วยังไงต่อ ตอนนี้คือได้ทุนคืนเนาะ สวยอยู่ โอ้คูณ19อย่างไหลอยู่นะ ทำไปเล่นไป ดอกสุดท้ายดอกท้ายสุดยังไง เป็นเคเหรอ โอ้ยได้มีเจป่ะ สวยงาม วันส้มช่องแรกลงมาหรือเปล่า กูไม่ค่อยอยากจะลุ้นเลย อุ้ยไหลคูณไป21นะเอาเรื่องจัด 4,188 กับไม้นี้คุณผู้ชมถือว่า กู้หน้าขึ้นมาได้กำไรอยู่ที่ 2,700 ต้องไปต่อใช่ไหม มันยังไม่สุดอะ กำไร 1,000 2,000 แม่งแบบ ไม่ค่อยอยากได้เอาจริง โอ้โห มันยากจังวะ ยากจริงทั้งที่ ไอ้สีเขียวนี่มันมีเยอะกว่านะ แดงนี่มันนิดเดียวเองคุณผู้ชมดูดิ โอ้และแหลกแหลก โอ้และแหลกเลยอะ ไอชิบหาย กดผิด โอ้ไม่เป็นไรฮะจริงๆต้องหมุนตัวสปิน ให้ขึ้น11ก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้แหลกจัดเลยอะ คูณ7ยังรอด อยากตันว่ะ ตันได้ปะ เสียวชิบหายเลยว่ะ เฮ้ยได้ต้องได้แล้วแหละ สวยงาม ต้องเผื่อไว้นิดนึงว่ะ ไป12คูณ10แล้วกัน เพราะถ้าไม่เผื่อเลยนี่มันยากไง สวยงามครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง แบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อย คอมโบนี้ 4,192 ถือว่า ฟินเลยอ่ะ โห 9หมุนเหลือๆบอกเลย โอ้ไวกิ้ง2ตัวสวยงาม 1,200 คุณลงมาช่องแรกหรือเป็นเจก็ได้โอ้โหไม่ให้กูเลยอ่ะ ค้อนต้องมา มีค้อนหรือไม่ ค้อนจะมาหรือเปล่า โอ้โหเงียบเลยอ่ะ มันไม่ต่อนะ ขนาดว่านี่เป็นตัวเคนะ ดันไม่ให้ด้วย โอ้สุดท้ายท้ายสุด โอ้กูว่าละทำไมแหลก แบตจะหมด 7,776 ทำไมไม่เป็น 7777 วะ ขึ้นมาหมื่นนะถือว่ากำไรเราอยู่ที่ 8,000 หรือว่าก็ ไม่ได้โหดมากคุณผู้ชมแต่ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วกันสำหรับ วันนี้นะเอาเรื่องอยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะจ๊ะ กูจะพูดเร็วทำไมวะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฮะ